จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ 24 มิถุนายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้าของหุ้นไทยเย็นที่เราให้ไป วันที่ 23 มิถุนายนเนาะจ้าว่าผลออกตัวใดจากที่เราให้ไปเราก็ให้ฟัน4วิ่งรูด0กับ4ผลที่ออกมาบนออก261ล่างออก41จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด4ก็ออก41เป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันที่ 24 มิถุนายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ 24 มิถุนายนเนาะจ้ะเฮาก็ให้เด่น 6 กับเด่น 5 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเฮาก็ให้ฟัน 6 วิ่งรูดก็ให้5กับ 6 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้65 64 63 62จ้ะไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้50 51 52 53จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะให้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ 24 มิถุนายนกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า